ไม่ไหวแล้วนะครับ สัก6พอ63ประตูเปิดออกปิ้งทุกคนกรี๊ดกันแทบจะสลบและแล้วก็ได้สามีกลับบ้านไปเป็นยามทุกคนเลยนะครับก็มีรปภ.อยู่ข้างบน ใส่ชุดขาวอันยองฮาเซโยอยู่ ใครอยากได้ นะครับรถไฟฟ้าใต้ดินในกรุงโซลเนี่ยจะมีอยู่
เออ
เรื่อง เพราะว่าการเมือง
แพงที่สุดใน
นะครับเนี่ยคนจะเยอะหน่อย แต่ของเราไม่มีเนี่ยนะครับสัญลักษณ์เขาจะเป็นผู้กันเห็นไหมฮะ หรือพรุ่งนี้จะเปลี่ยนพระราชวังชางดอกกุงมาเดินนี่ พระราชวังทั้งสองอันนะ อยากเดินไหมครับ <laughs> ใช่ครับอินซาดงเห็นไหมฮะคนจะเยอะแยะมาดู
คนขนาดนี้
อ๋อนะครับน่าเดินออก
น่าเดินออกเนาะ
ถ้าจะเปลี่ยนต้องเปลี่ยนกับพระราช ไปตามล็อกก่อนเนาะ
สร้างใหม่แต่ว่ามันก็ยังเป็นทรงเก่าอยู่
มีฮะ เป็นพวก เชื้อพระวงศ์ ผู้มีเชื้อเหรอผู้มีเชื้อ วงคำเหลา เชื้อพระวงศ์พวกนางในนางอะไรพวกเนี้ยนะฮะหลังจาก
กลับเลยเหรอ
บ้านเนี่ยประตูรถเข้าแล้วประตูคนเนี่ยนะครับมันจะเป็นประตูเล็ก
ในสถานีได้ถ่ายไหมถ่ายข้างในบ้าน
แล้วเจ้านายจะเข้าออกประตูใหญ่ คนใช้อะเข้าออกประตูเล็ก จะเป็นประมาณ
ไปบ้านเราเอากุญแจมา ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวอาจารย์มา นี่ถ่ายนี่คือธรรมเนียมเรียกเอาว่าจะไปไหนครับ
แล้วก็ต้องเดินด้วยนะพี่นัท
งานเลยแต่ว่าถ้าเป็นงานมงคล